ฟีเจอร์ใหม่ของ เอ ไอ จาก Google นะครับ ตัว Gemini นะครับ จะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Schedule Action คือเราสามารถสั่งงานให้ Gemini เนี่ยทำงานตามเวลาที่เราระบุเอาไว้ได้ คือสั่งล่วงหน้านะครับ ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ ผมว่าถ้าเราสามารถสั่งงาน เอ ไอ ล่วงหน้าได้ มันจะดีมากเลยนะ อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากนะครับ Gemini ครับ ตัว เอ ไอ ของ Google นะครับกำลังจะมีฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Schedule Action เป็นการสั่งให้ Gemini ทำงานบางอย่างตามเวลาที่กำหนดได้นะครับ เช่น สมมุติเราอยากได้ อยากได้รายงานว่ามีอีเมลมาหาเรากี่ฉบับนะฮะ มีหัวข้อ header เรื่องอะไรบ้างนะฮะ โดยที่ตอนตื่นนอนเนี่ยให้ noti ขึ้นมาแล้วก็ให้เราสมมุติเราตื่นนอน เจ็ดโมงเช้าเราก็บอกว่าอ่ะ เจ็ดโมงครึ่ง ช่วยสรุปอีเมลให้หน่อยอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวตอน เจ็ดโมงครึ่ง Gemini มันก็จะ pop up noti ขึ้นมา แล้วเราก็คลิกเข้าไปแล้วมันก็จะสรุปอีเมลให้เราได้ หรือสรุปตารางนัดหมายของวันนั้นได้ เออ มันดูเป็นผู้ช่วยมากขึ้นเยอะ เพราะว่ามันทำงานตามเงื่อนไขของเวลาได้ไง ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ว่าเราอยากได้อะไรก็ไปเรียกถามเอาเดี๋ยวนั้น ซึ่งบางทีเราก็ยุ่งยุ่งเราก็ลืมลืมนะครับ แล้วก็สิ่งไหนก็ตามที่เราทำอยู่ทุกวี่ทุกวันนะฮะ จะเป็นการหาข้อมูลอะไรก็บางอย่างหรือนำเสนอไอเดียอะไรก็ได้ เนี่ย อย่างอันนี้เขายกตัวอย่างว่านำเสนอห้าไอเดียสำหรับการเขียนบล็อกทุกวันจันทร์ เออ อีกหน่อยผมก็บอกว่า เฮ้ย ทุกวันจันทร์ ไปหาข่าวไอทีข่าวเทคโนโลยีที่น่าสนใจมานะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อข่าวนั้นมาเล่าเป็นคลิปข่าว เออ เฮ้ย โอกาสที่เราทุกวันนี้เราทำคลิปวันละหนึ่งคลิปใช่ไหม แสดงว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะทำคลิปวันละสองคลิป เราก็จะมีแหล่ง resource แล้วเดี๋ยวให้ Gemini ไปหาให้ฟรีๆ <laughs> ไม่ฟรีไม่ฟรี Gemini นี้คนที่จะใช้ฟีเจอร์พวกนี้ได้ต้องเป็น Google เอ ไอ Pro หรือว่า Account ระดับ Ultra นะฮะ แต่ก็จะมีบางคนที่ใช้ Google Workspace แบบความจุเยอะๆ คุณก็จะได้ของแถมเป็น Gemini Pro ใช่ไหมฮะ ก็น่าจะใช้พวกฟีเจอร์นี้ได้ด้วยนะครับ จะให้มันสรุปผลกีฬาตามเวลาที่เราตั้งไว้อะไรเงี้ย อย่างคืนนี้นะฮะ แมนยูไปเตะอุ่นเครื่องที่ไหนแล้วช่วยบอกหน่อยว่าแมนยูแพ้กี่ศูนย์อะไรเงี้ยบอกได้นะฮะให้เราให้มันบอกเราได้ <laughs> นะฮะหรือสรุปผลงานประกาศรางวัลหรือเออเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี้ยนะฮะก็มีอะไรนะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี นะเราใช้ Gemini ดีกว่า เพราะว่าเราใช้ Apple Intelligence ไม่ได้ไงเราก็ใช้ Gemini ของ Google ไปสรุปงานของ Apple ให้หน่อยสิ <laughs> แหมมันดูหยามๆกันไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ดีนะผมว่าคือ ไอ้ฟีเจอร์พวกเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันแค่เอาเงื่อนเวลา คือ เอ ไอ มันรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้กี่โมงอะนะแค่เอาเงื่อนเวลาเข้าไปผูกกับมัน ซึ่งมันก็จะเป็นหลักการคล้ายๆพวก if this and that เนาะว่าแบบอีกหน่อยเราสามารถสั่ง เอ ไอ ให้มันทำงานแบบซ้ำซ้อนได้นะผมว่าซึ่งทุกวันนี้เหลือเหลือแค่ทำฟีเจอร์ให้มันได้อะนะผมว่ามันทำได้อยู่แล้วเช่นบอกว่าอ่ะ ถ้ามีการแข่งขันอันนี้เกิดขึ้นให้แจ้งเตือนเราด้วยหรือการแข่งขันจบแล้วช่วยแจ้งผลการแข่งขันมาด้วยหรือช่วยเอาข้อมูลทั้งหมดนี้ลงโน้ตแล้วส่งให้เราด้วยเราจะได้เอาไปทำข้อมูลต่อเอาไปทำอะไรต่อเออเนี่ยพวกคนที่แบบว่าติดตามข้อมูลเพื่อทำข้อมูลข่าวสารทำคอนเทนต์รายงานข่าวเขาก็จะมี tools ที่สามารถทำงานได้แบบอัตโนมัติแล้วส่งมาหาเขาอัตโนมัติเลยมันก็จะลดภาระในการทำงานลงนี่ครับ เอ ไอ ที่ดีต้องเป็น tools แบบนี้นะฮะต้องช่วยเหลือการทำงานของเราแบบนี้แล้วรู้เวลาเวลาในการทำงานด้วยแล้วทำงานให้เราแบบอัตโนมัติเลยสุดยอดครับ Schedule Action ชอบจริงๆ
ล้ำหน้าโชว์